มีบุตรแล้วสี่คน แล้วหน้าอกก็หายไปอะค่ะ สวัสดีค่ะ มาทำหน้าอกกับคุณหมอพีระค่ะ สิ่งที่ตัดสินใจมาทำคือ มีปัญหาหน้าอกเล็กลง เนื่องจากมีบุตรแล้วสี่คน แล้วหน้าอกก็หายไปอะค่ะ แล้วรู้สึกใส่เสื้อผ้าไม่มั่นใจ ปรึกษาเพื่อน แล้วมีเพื่อนหลาย ๆ คนแนะนำมาว่าคุณหมอพีระเป็นคุณหมอที่ที่ทำหน้าอกได้สวยแล้วดูเป็นธรรมชาตินะคะ รุ่นนี้เป็นเสริมหน้าอกรุ่นโมติว่าจอยจอยสองว่าจอยทูค่ะ แล้วก็คุณหมอแนะนำให้ใส่ที่ สองร้อยแปดสิบห้า ดีแล้วที่เชื่อคุณหมอนะคะที่ให้ใส่ สองร้อยแปดสิบห้า ก็เป็นรูปร่างที่ ที่ชอบและพอใจมากค่ะ หลังทำดูแลไม่ยากเลยค่ะ เอาจริงๆนะคะ ออกห้องผ่าตัดไปวันแรก คือวันแรกก็เดินได้เลยค่ะ แทบไม่หลับไม่นอน คือมันไม่เจ็บเลยอะค่ะ มันไม่รู้สึกเจ็บเหมือนเหมือนที่คนอื่นเขาเล่ามา เพื่อนรอบข้างชอบ แล้วบอกว่าสวยมาก แล้วก็เพื่อนบางกลุ่มที่เขาไม่ทราบว่าเราไปทำมา เขาก็แทบจะไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าเราไปทำมาแล้ว อยากจะฝากถึงคนไข้ที่กำลังตัดสินใจอยู่นะตอนนี้นะคะ คือ อยากจะขอฝากคุณหมอพีระไว้ในไอเดียต้นๆเลยค่ะ เพราะว่าคุณหมอแบบ perfect มากเลยค่ะ แล้วมันไม่ได้เจ็บอย่างที่ที่เราคิดไว้ คือ มันชิลมากเลยค่ะ